คุโตโรชิโอมาดิกะตาเลดโวเทซาลาชุกุมาทิตบะทิตลาดิตบะเลสิโดลาจุลามณีชุกุบะดคิโชลาจิตบะลาดชุกมาดิตลาคิตลาดคุมาดิชลาดิบะลาคิตลาฮบะดิเคตาดิคุโตบะเดสักกะเทวลาชุกุบะดิคิตาตาตบะลาฮบะดิคิตลาชบะ
อาจารย์ เรียกอาจารย์แล้วกันเคยเป็นครูใครจะไปฟังรู้เรื่อง ไม่
แปลก็ได้
ไม่มีใครฟังรู้เรื่องเอาแปลได้ด้วย อ่า
ก็เมื่อกี้นะครับก็เป็นภาษาที่ใช้กันในบรรดานาคราชนะครับคนที่เป็นนาคราชที่เป็นญาณบารมีดั้งเดิมหรือคนที่มีบารมีสะสมมาหลายภพหลายชาติเนี่ยเขาจะฟังรู้เรื่องแต่เมื่อกี้ก็จะประมาณว่าเอ่อวันนี้นะเรามาทำการเปิดเมืองบาดาลนะครับที่เอ่อวัดป่าจุฬามณีนะฮะเอ่อโดยที่เป็นคำสั่งของท้าวสักกะเทวราชด้านบนเขาส่งเรามาครับ
อาจารย์แสน
ครับ
อย่างนี้เนี่ยตรงๆเลย พวกว่าเพี้ยนไหม
ตอนแรกก็ตอนแรกก็
อ่ะ อ่ะได้เสียงดังหน่อยเสียงหน่อย
ตอนแรกก็คิดว่าตัวเองเพี้ยนครับ
แม้กระทั่งตัวเอง
ครับ
ใช่ครับไม่เชื่อ
เอ้ยเดี๋ยวก่อนพ่อแม่พาไปโรงพยาบาลป่ะ
ไม่
มีมีใครพาไปโรงพยาบาลไหม
ไม่มี
อ่า
แต่ทุกอย่างมันเริ่มชัดเจนขึ้นตั้งแต่เราเริ่มรักษาคนได้ดึงสัมภเวสีออกทุกอย่างชีวิตที่พลิกผันที่สุดคือไปเจอลูกในอดีตชาตินะครับกำปิดบังไว้ประมาณสามสิบกว่าปีพอเราไปเปิดบารมีถูกลอตเตอรี่ทีเดียวสิบห้าใบครับ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
และที่สำคัญเดือนที่แล้วได้ไปแสนกว่าครับเพราะว่าผมเป็นของจริง
นี่เดี๋ยวก่อน
นี่
มีมีคนมาเคยมาลองของไหม
เยอะแยะ
เยอะแยะเหรอ
อืม
แล้วทุกทุกวันนี้ทำอะไรอยู่บ้าง
ทำอย่างเดียวเลย
อ่า
เปิดบารมีดูดวงอย่างเดียวครับ
เฮ้ยเฮ้ยเปิดเปิดเปิดตรงนี้ได้ไหม
ได้ครับ
เปิดเลย
เฮ้ยผมจะอายไหมผมไม่อาย เฮ้ยเปิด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 บาลีเขาทำไง
ค่าครูก่อน
อ่า เท่าไหร่
เก้าบาท
โอ้โห
โอ้ยอยู่ในรถว่า
โอ้
เอ้ย
เอาแบงค์ร้อยก็ได้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ใส่ครูก่อน
ไม่ได้ไม่ได้ใช้เงินเหรียญบาทมายี่สิบปีแล้วเอ้ยสามสิบทั้งชีวิตแล้ว
เออ อันนั้นแบงค์ยี่สิบก็ได้
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเกินมีมีทอนไหม
หุยมีที่ไหนล่ะ <laughs> ผมไม่เอาเงินมนุษย์
<laughs>
อันเนี้ยคือเงินสวรรค์เขาให้สวรรค์เท่านี้
นี่นะครับในรอบตั้งแต่เกิดมาในชีวิตนะครับไม่เคยใช้เงินบาท ใช้แต่เงินแบงค์นะครับนี่ผม ผมให้ให้เป็นค่าครูจะเปิดบารมี
จะเปิดบารมีให้องค์ข้างในท่านนะครับ
ครับ ความเชื่อทำให้คนมีความสุขนะครับ เชื่อไว้ก่อนนะครับถ้าไม่เชื่อต้องจ่ายสดนะครับ ใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับ
ถ้าไม่เชื่อต้องจ่ายสดนะครับ
ขอเปิดบุญญาบารมีท้าวสักกะเทวราชผู้ชายคนนี้เป็นเช่นไรผู้ชายคนนี้เป็นคนมีบุญใจบุญสุนทานไม่ค่อยทำผิดใดๆและที่สำคัญเป็นคนที่มีน้ำใจไมตรีต่อทุกคนแต่ทว่าเป็นคนทำคุณบุญทำคุณคนไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ต้องทำกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นเพราะเขาคือผู้มีบุญ ผู้มีบุญส่วนใหญ่ที่อยู่ในโลกมนุษย์นั้น โดนกำจัด โดนจำกัด
พี่ดูมองเห็นไหม
จากทุกสิ่งทุกอย่างที่เรียกว่ากิเลส ทำให้คนที่มีกิเลสหนา มองไม่เห็นความดีของเขา สาธุ สาธุ สาธุ
ไอ้โอ้อันนี้เอาตังค์นี้ไปทำบุญต่อ
Yes
และและใครไปทำบุญ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปทำบุญกับที่นี่ก็ได้โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวผมลืมเดี๋ยวผมเอาไปใช้
เออ ก็บอกว่าวันนี้ที่มาใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ถุงไว้เลย เดี๋ยวลืม
ใช่ครับ ใช่
นี่ ใส่ถุงไว้เดี๋ยวลืม
ใช่ครับ ใช่
เงินทำบุญอย่าไปไปรวมกับที่อื่น
เราต้องแยก ครับผม
อ่าไอ้ พี่เดี๋ยวผมมานี่มันเดี๋ยวไม่มองไม่เห็น
เห็น
นี่นี่มายืนตรงนี้อย่าอย่ามองนี่มองนี่นี่
เห็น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 
ไม่ไม่เจอเผื่อไม่ได้ไปที่สำนักสำนักปู่อยู่ที่ไหน
<laughs> บางกะปิครับ
บางกะปิเท่าไหร่ครับ
ซอยลาดพร้าวร้อยหนึ่งแยกสามสิบหกครับ
อยู่วังนะครับไม่ใช่สำนักนะครับ
วังน้อยๆ อย่าเรียกเลย
เดี๋ยวก่อนถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยคุณพ่อพ่อแม่ว่าไงบ้าง
ตอนแรกรับไม่ได้เลยฮะ
มันมันบอกเป็นบ้าเลยนะ
เออ ตอนแรกจะบอกว่า ตอนแรกที่ญาณบารมีมาบอกว่า เออ ต้องลาออกจากงานมนุษย์ เพราะว่าเราเป็นแบบเนี้ย เราไม่อยากไปขี้ข้าใคร
ออกลาออกจากงาน งานมนุษย์เลยลาออกเลย
ทำพิธีตัดกรรมตัดความสัมพันธ์ลาออกเลยสิบห้าไม่เอา
เอาแล้วแล้วกินอยู่
โอ้ย ธุรกิจที่บ้านก็มีกลัวอะไร
อ่ะเดี๋ยวก่อน อ๋อ ไม่ใช่เป็นคนไม่มีนะครับเป็นคนมี
มี มีร้านก๋วยเตี๋ยวครับ มีบ้านครับ
อ่ะ
มีทุกอย่างครับ แต่ว่าเขาให้มาช่วยคน
เอาเมื่อกี้นี้ช่วยผมได้เยอะไหม
เมื่อกี้นะคะ เป็นการเปิด เปิด เปิดดวงเฉยๆ ถ้าจะเปิดบารมีอ่ะ เดี๋ยวต้องมีการใช้คาถา แล้วรู้ว่าท่าน
อีกอีกกี่บาท
ไม่ต้องแล้ว
เออเออพี่ลำไยดูนี่เดี๋ยวมาแล้วต้องลองหน่อย
ต้องลองเนาะ
<laughs> ต้องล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 อง แล้วผมต้องยกมือไหว้ไหม
ไม่ ไม่ ไม่จำเป็นครับ ตั้งสมาธิ แป๊บหนึ่งนะครับ พี่ขอ ขอฝากมือถือหน่อย
เชื่อไว้ไม่เสียหายนะครับเก้าบาททำบุญ ไอพี่พี่ลำไยมองมองมองเห็นไหม
เห็นเห็นอยู่เห็นอยู่
เห็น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 พี่เขาไหม
เห็นอาจารย์เห็นเห็น
อาจารย์ไหม
ผู้ชายคนนี้ เป็นคนมีบุญมาก มีหลายองค์ ส่วนใหญ่เป็นองค์ฮินดู พระนารายณ์ พญาครุฑสุบรรณ พญานาคก็มี ทุกองค์ล้วนแต่มีบารมีสูงส่ง
ไปคุณไตรเทพมา เริ่มพิธีแล้วไป
ไม่ต้องเปิดบารมีให้เขา เพราะเขามีบารมีอยู่แล้ว เพียงแค่ว่าบารมีที่เขามี คนละหน้าที่กับเจ้า ให้เขาตั้งมั่น ตั้งตาทำหน้าที่ของเขาไป
อ่ะ
นะครับ
คือโฟสู้มาบุสุ วันนี้ที่ท่านมาทำพิธีตรงนี้ เป็นกุศลอย่างยิ่ง เพราะวัดนี้โดนปิดมานานจากสิ่งที่มองไม่เห็น บัดนี้เรามาเปิดแล้ว และท่านก็ได้ทำกุศลคือทำให้ทุกคนได้รู้จักวัดนี้อีกครั้งหนึ่ง พลิกพื้นแผ่นดินที่มันเคยมืดดำทะมึนมามีแสงสว่างอีกครั้งหนึ่ง ล้วนแต่เป็นกุศล เราในฐานะที่มีหน้าที่ลงมาช่วยมวลมนุษยชาตินั้น เรายินดีเป็นอย่างยิ่งว่า ท่านจะนำความรู้สึกดีๆในวันนี้ไปบอกกล่าวลูกหลานของท่านว่า ท่านได้มาทำเพื่อท้าวเวสสุวรรณ
อ่ะไปคุณเทพเริ่มพิธีแล้วไป
นี่นะครับ
ครับผม
นี่หมออาจารย์อาจารย์แสน
ครับผม
ไปเอาไปที่กอง